น้องช้างควร
คนไทยจะสุขแค่ไหน ถ้าทุกสังคมเปิดเข้าหากัน หันหน้าเข้าหากัน เบียร์ช้าง อีกดีกรีของเบียร์ไทย
ด้วยประสบการณ์ด้านโทรศัพท์มือถือของผมกว่า 10 ปีทั่วโลก ผมจึงเลือกที่จะออกแบบระบบ World Phone 1800 ให้แท็ก
คุณเชื่อไหม เราตั้งสถานีเครือข่ายทุกวัน
ระบบ World Phone 1800 ของเราเทียบเท่ามาตรฐานโลก โอกาสสายหลุดเนี่ยมีน้อยกว่า 3% เสียอีก
วันนี้เราครอบคลุม 48 จังหวัด เฉพาะในกรุงเทพเรามีถึง 280 สถานีแล้ว
เพื่อระบบที่มีประสิทธิภาพ เราจะไม่หยุดพัฒนา เราสัญญา
นี่คือความจริงจากผู้ใช้
มันเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากเลยนะคะ
ผิวหน้านี่ดีขึ้นนะคะ
หน้าขาวค่ะ ช่วงแก้มขาวขึ้น
ไม่แพ้ค่ะ
ผิวเนี่ยนุ่มขึ้นด้วยค่ะ
หน้านี่จะไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
จะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นหรือเปล่า
พร Skin Lightening Cream ที่มีวิตามิน B3 ช่วยปรับสีผิวให้ขาวขึ้น พร้อม Double Sun Shield ปกป้องผิวจากแสงแดด ผิวหน้าคุณจะค่อยๆ ขาวเนียนขึ้นใน 6 สัปดาห์
ก็จะใช้ตลอดไปค่ะสำหรับพรอันเนี้ยค่ะ
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
ร้อนเหนอะหนะแบบนี้ทำให้คันศีรษะ ชอบใช้คลินิก
คลินิกฟ้าใสสูตรเย็น มีเออร์กาซานช่วยป้องกันอาการคันศีรษะ และวิตามินอ e ีให้ความชุ่มชื่น
ผมดีแบบนี้จอยไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วค่ะ
คลินิกฟ้าใสสูตรเย็น
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบริษัทที่ผลิตเรือเดินสมุทรขนาดระวางขับน้ำ 300,000 ตัน เครื่องบินไอพ่นหรือแม้กระทั่งชิ้นส่วนยานอวกาศมาผลิตรถยนต์ที่ชื่อแดวู อย่าแปลกใจถ้าประสบการณ์เรื่องอากาศพลศาสตร์ ความปลอดภัย ความแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีชั้นสูงคือที่มาของรถยนต์คันนี้
แดวูเส้นทางใหม่ของคนทั่วโลก
เพื่อลูกนกเลือกเชลท็อกซ์ฟ้าสูตรน้ำใหม่เท่านั้น เสียงนี่ไงคะ เทคโนโลยีล่าสุดของเชลท็อกซ์กำจัดยุงรวดเร็ว ปกป้องลูกให้ปลอดภัยทั่วทุกห้อง
ใหม่เชลท็อกซ์ฟ้าสูตรน้ำปกป้องลูกรักจากยุงร้ายกลิ่นสบายใจ
ซิตราขมิ้นใหม่นำไลโปโซมที่ดีต่อผิวหน้ามาบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื่นซึมซาบได้ลึกซึ้งทั่วเรือนร่าง
ทุกความในใจอยู่ที่ผิวสวย
ซิตราขมิ้นใหม่
สปอนเซอร์เครื่องดื่มมีคุณค่าสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อ กระทิงแดงโคลารสซ่าแบบไทยๆ
ฮากระฉ่อนฮอลลีวูดเมื่อสามพระเอกดังหันมาแต่งหญิงแพทริก สเวซี่ เวสลีย์ สไนป์ส จอห์น เลกวิซาโม ชวนกันนุ่งสั้นใส่ส้นตึก ย้ายสะโพกดินระเบิดยั่วอารมณ์ขัน สามแต๋วเฮ้ใครว่าไม้ประดับ
ความรักและความแค้นของนางพญาจะลงเอยเช่นไร ติดตามชมเดชนางพญาผมขาวตอนจบอีกสักครู่ จบแล้ว 23 นาฬิกา อย่าพลาดชมรายการแจงสี่เบี้ย
กันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจ